สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง spoy channel ตอนนี้นะคะปอยอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มตีน เมนู เอาพี่ติ๊กเลย นี่เลย ถ่าย ตอนนี้ก็ได้สั่งไปแล้วนะคะปอยมากับพี่สะใภ้แล้วก็พี่ชาย อันนี้คือพี่ชายแท้ๆนะคะ แล้วก็นี่คือพี่สะใภ้แท้ๆนะคะ
ยกมือ เอาแบบปลอมๆว่ะ
ตอนนี้ระวัง
ไม่มีใครสนใจคุณสักกลินมั้งเลย
ที่ปอยนั่งรอก๋วยเตี๋ยวก็คือหอมมาก น้ำซุปหอมแบบว่าลอยมาหอมมากๆเลย
ชู
ร้านก็กว้างขวางคนก็หลาย
ไม่มี
ทอดมันส้มเช้ง ชิมดูค่ะระหว่างรอ อร่อย จับเป็นรสชาติที่ บ่มักอะหวานนี่ มาแล้ว อันนี้อะไรเลย อันนี้เราสั่งเป็นมีเหลืองคือกันไปเลย อันนี้เป็น ตีนไก่
ตีนกระเทียม
ตีนไก่กระเทียม ตีนกระเทียม โอ้ยหม้อน่ารักแฮง ซุปเปอร์ค่ะ น้ำข้นมาก อันนี้ก็เป็น
ไม่ได้
นี่น่ากินอ่ะ
เด็ด
ยำเอียงก่อน
ยำอะไรยำบ้านมั่วอะไรสักอย่าง
ยำอะ นี่ เดี๋ยวเต็มโต๊ะค่ะตอนนี้ แต่ตีนเขาแบบว่าเปื่อยมากเลยเนาะ
ลงเลยรูดเลยแหละ
อืม
ตุ๋นตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่าแบบว่าเปื่อยมากเลยแบบ นี่ ช่วยได้แล้วค่ะ เดี๋ยวปอยยังไม่ปรุงนะคะแต่ปอยสิมาซิม
มันไม่ปรุงมันไม่ปรุง ฉันเทแล้วปรุงยกมานี่
ตีนก่อน
ถ้าไหนที่น้องปูอะอยากกิน
แค่ไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ กระดูกละลายไปในปากไปเลย กระดูกก็เคี้ยวไปเลยอ่ะ
อืม
อร่อยมาก ชิมน้ำซุปค่ะ น้ำซุปหอมแบบหอมเครื่องเทศ นัวมาก
กระดูกเป็นไงวะ
เออ แบบเอาเข้าปากแล้วก็แบบกระดูกหาไม่เจออะมาดูพี่ชายปอยกินก่อน นี่ นี่
อืม
อืม แซ่บ สุดยอด เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
มาก อร่อยจริง
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเด้อ นี่น้ำซุป อ้าวโห ปล่อยทายอยู่นี่ปล่อยกลืนน้ำลายล่ะ อืม เส้นนุ่มมาก
เหมือนไม่ได้กินตีน
อืม มันไม่ใช่ตีนไก่เลยอะ มันหายไปเลยค่ะ อืม มันไม่เหมือนตีนไก่เลยอะกระดูกตามคอเล็กๆมันอะ ถ้ากลืนเข้าไปแล้ว มันแบบ มันเคี้ยวมันนุ่มไปเลยอะเหลือแค่แข็งๆที่เขากินไม่ได้คืออันเนี้ย ซุปเปอร์นะคะ อันนี้คือซุปเปอร์ อืม หอมมะนาว
อืม
นัว
อืม ลองให้ดู
เป็นไง คนต้องคนก่อนพี่ยศคน
นัว รสชาติโอเคอะบางทีหนูไปกินบางที่แล้วมันแบบ มันเปรี้ยวโดดเลยอะเปรี้ยว
เออ
อืม
เฉยๆอะ
อันนี้อร่อยยอมรับ
อันนี้มันนัว
อืม อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ มันเป็นแห้ง
อะไรมั่วบ้านงานอะตีนมั่วอะไรบ้านงานวะเมนูไม่รู้
ๆซื้อเมนูเขาก็เสียอุ้ยบ้องพริกแบบว่าให้มาแบบ ทำน้องกับแก้มเลยค่ะ
ปลาร้าแบบ
เบียร์สักแก้วแล้วนี่หนูกินแล้วแบบอยากกินเบียร์เลยอะ
โอ้ เออ
จริง
วันนั้นพี่ยศมากินแล้วสั่ง
ๆมา
กลับบ้านไปกินกับเบียร์
แต่เขาไม่ขายใช่ไหม
หึ เขาไม่ขาย
ล้าง อือหือ
ยำตีนอะไรซั่วบ้านงานอะไรเนี่ย
อืม ยำตีนมั่วบ้านงานหรือเปล่า
อืม
อืม อ่ะ ลอง
นี่ใส่ปลาร้าเหรอ
เออ
เออโคตรนัวเลยอ่ะ
เอ้า
ยำ
เอา
อันนี้ไส้ปลาร้านะคะแต่ไม่เป็นมีเหลืองนะทุกคน
นั่นแหละ ที่บอกให้ไปทำ อันเนี้ย
เนี่ยเหรอ
อืม
ลองดู ทำที่ร้านนะ
ไม่เคยกินอ่ะ มันคือยำนี่แหละ
โอ้เรากินตีนดูดิ
มันคือ
ยำใส่ปลาร้า
น้ำยำปลาร้านี่แหละ
อืม
แต่เอามาใส่ตีนไก่กับ มันเหลือง
บะหมี่
แต่มันเข้ากันดี
แต่มันหอมนะ
มันเข้ากับตีนนะ
อืม
ลองกินดูน้ำปลาร้ามันเข้าไปในตีน
นี่เหรอ
เออมันซึมเข้าไปเลย
พี่ยังว่าเขาต้องแช่ไปหรือเปล่า
ไม่
ไม่น่าใช่ทำสด
ไม่ เพราะว่าไก่มันนั่นอยู่แล้ว
ๆอืม
อืม แปลกดีอ่ะ
เหล้าขาว
เนาะ
เราขาวสักเป๊กนะ
แบบ
บอกแล้วเมนูมันเหมื
ต้องมีแอลกอฮอล์ด้วยพริก
อนที่เรา
อืม หนูชอบอันนี้มากเลย
อืมอร่อย
ซุปเปอร์
ประเทศใส่
อืม
ปลาร้า
อ๋อน่าเป็นงานแต่งที่ว่ารถอะไรนะใช่ป่ะ
รถนักเรียนเตะบอล
เหรอนี่ไง
เออ อืม
อร่อยมาก
คนไม่ได้หลายเพราะชื่อเสียงอะค่ะคนเยอะเพราะรสชาติ กินซุปเปอร์มากเลยแซ่บ
อือหือ
หายไปไหนเอากระดูกออกมาเลย
อิ่มมาก
กินกระเทียม
กระเทียมไร้เทียมทาน
ชื่อเมนู
อืม อืม เขามั่นใจในตีนเขาอะ
อืม
แต่มันอร่อยจริงอะ
ตีนไก่เนี่ยคือยกนิ้วให้เลย number one เขาต้องตุ๋นนานมากมาก เขาอาจจะใช้นี่ก็ได้ หม้อแรงดันอะ
เออ
เนาะ
ใช่หม้อที่เกาหลีเขาใช้กันอะ
อืม
พี่ยังอยากได้ไว้เลย อือหือ
<laughs> อืมอันนี้กินแล้วแบบซวงเลยอะ แบบซวงเลยนะพี่อะ
อืม
อืม
เมนูแค่แห้งกันนะ
อืม
มันแห้ง
อืม ไปนะคะนี่ค่ะ <coughs> ตอนนี้ก็เหลือเราสองคนนะคะ
อืม กินได้หมดนะสองถ้วย
พี่ถ้วยหนึ่งพี่เอาเลย
โอ้ตายห่าแล้วเป็นคนกินไม่ค่อยได้เนี่ย
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ กินไม่ค่อยได้เลยว่าสี่ถ้วยแล้วค่ะ อันนี้เขามีแบรนด์ของใครไหมขนมถ้วย
ไม่มี มั้งไม่รู้ เมื่อกี้ไปสั่งไม่ดู
กินขนมถ้วยที่ถูกวิธีคือตักมาคำเดียวแล้วก็กินไปเลยนะคะ
ปาดสู
อืม
กินไม่เรียบร้อยเลย
นี่คือขนมถ้วยที่ถูกวิธี
อ้าว
อ้าวหายไปไหนอ่ะ
หมดไปแล้ว ตายห่าแล้ว
อ้าว
ดูสภาพ
เรื่องทุกอย่างค่ะ ซุปเปอร์เกลี้ยงขนม เกลี้ยงหมดเลย
ยอมรับ อร่อยมาก
อร่อยแนะนำนะคะใครที่อยู่ใกล้พี่บีร้านมันอยู่ตรงไหน
คลองสี่ธัญญะ
คลองสี่ธัญบุรี
เส้นโรงเรียนสวนกุหลาบเข้ามา
จำนั่นค่ะ <laughs> บอยบอถือแต่ว่าปอแนะนำเลยนะขายมานะสั่งซุปเปอร์
เสกติงเข้าท้อง เปิด GPS อ่ะ
เออ GPS ง่ายที่สุด <laughs> สั่งซุปเปอร์ค่ะมันอร่อยมากนะคะ ลองมากินดู เพราะว่าอร่อยก็อร่อยนะคะทุกคนเอาละค่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บอยน้ำนะคะมื้อนี้บอยไปละค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย